ณห้องประชุมสิริพานิชชั้น 6 โรงพยาบาลสระบุรี ชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลสระบุรีจัดกิจกรรมผู้สูงอายุ และคัดกรองภาวะสุขภาพในผู้สูงอายุ พร้อมแสดงไมตรีจิต ต้อนรับสมาชิกใหม่ อวยพรวันเกิดแก่สมาชิกในเดือนพฤศจิกายน 2567 ของชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลสระบุรี โดยได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรี แพทย์หญิงภาวินี เอี่ยมจันทร์ ให้เกียรติเป็นประธาน โดยมีคุณสุรพล ลิขิปัญญาวัฒน์ประธานชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลสระบุรี กล่าววัตถุประสงค์ ในการนี้ชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลสระบุรีได้มอบทุนสวัสดิการเงินกองทุนชมรม คณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุจัดให้มีการแสดงเล่นกีฬาพื้นบ้าน กิจกรรมการเคลื่อนไหวของสมอง MCI การเต้น การฟ้อนรำ เกมกรรไกรไขผ้าไหม ด้วยงานส่งเสริมสุขภาพ ฟื้นฟู การแสดงต้อนรับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรี ในการนี้ คณะชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลสระบุรีได้บริจาคเงินจำนวน 102,000 บาท ให้กับโรงพยาบาลสระบุรี 2 โดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรีรับมอบกิจกรรม นันทนาการการแต่งกายสวยงามสีสันรำวง เพื่อสุขภาพผู้สูงอายุ โดยทางชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลสระบุรี ได้จัดกิจกรรมในหัวข้อ สุขกันเถอะเรา สนุกสบายสว่าง สง่าสงบ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพจิต และความรักความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนา คุณภาพสุขภาพของผู้สูงอายุของชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลสระบุรี
ไขว้มือไขว้มือ ถ้าหนูบอกว่าเปลี่ยน เปลี่ยนนะคะ
เฮชะ เรือน้อยน้อยชะ ล่องลอยมา
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ โอ้ยเยี่ยม จมูก จมูก ดูอีกทีนะ เปลี่ยน เปลี่ยน 9 นับ 10 พี่ครูแกบอก
สูงไปสายน้ำนำความโชค นับจากวันนี้และไม่มีอารมณ์ให้รักเรานี้มีแต่เพิ่มพูน
นะคะ แล้วก็กิจกรรมแรก
สนุกกันจริงวันลอยกระทง